โอเค วันนี้เราจะมารีวิวแชมพูม่วง
แบบไร้สปอน
เนะนะคะเพิ่งเป็นเจ้าแม่แชมพูม่วงแล้วก็ไปแนะนำให้กูพยายามซื้อแชมพูม่วงมาด้วยนะคะ 1 2 3
มึงมันเป็นซิลิโคน มันไม่ละลาย มึงมันเป็นลิ่มเมน มันบลอนด์ขาวม่วงจนน่ารักแบบมึงทำให้ผมกูนิ่มขนาดตอนสระอยู่ก็ยังรู้สึกเลยว่านิ่ม
รีวิวรีวิวเพราะชีวิตติดรีวิ
รีวิวรีวิวเพราะชีวิตติดรีวิ
ว
ว
มึงมี theme song เป็นของรายการเองแล้วเหรอ
ใช่ใช่ก็
ใช่ ร้องเองตลอดแหละจริงๆแล้วกูทราบมาว่ายาสระผมมีสีชมพูด้วย
เราเอง อ่ะสีชมพูมีสีน้ำเงินสีม่วง
สีน้ำเงิน สีม่วง แต่เขาจะเรียกง่ายๆว่า silver shampoo บ้าง purple shampoo บ้าง ลักษณะการทำงานของมันอะคือฆ่าเม็ดสีส้ม
สีส้มหมายความว่ายังไงหมายความว่าผมเราคนเอเชียพื้นฐานเวลาย้อมสมมติของกูนะสระไปเรื่อยๆสุดท้ายจะออกแดงแดงนั่นคือการมีเม็ดสีส้มอยู่ในผมนะคะ
แดง
สีที่เหมือน copper สังกะสีที่พวกเราทุกคนไม่ชอบใช่ปะ
ถูกคืออยากจะบอกว่าจริงๆแชมพูม่วงไม่ได้สำคัญแค่คนที่กัดผมอย่างกูนะ
ใช่
อย่างปายอย่างเงี้ยเขาก็ใช้สีม่วงนะ เพื่อให้มันแบบหม่นขึ้นหม่นมันจะนัวคำนี้
นัวมันจะดูนัว มาดูกันดีกว่าเนะนะคะเพิ่งเป็นเจ้าแม่แชมพูม่วงแล้วก็ไปแนะนำให้กูพยายามซื้อแชมพูม่วงมาด้วยนะคะแชมพูม่วงเนี่ยมันมีทั้งแชมพูและตัวที่เป็นครีมนวดและเป็นมาสก์ด้วยมันจำเป็นต้องใช้ทุกอย่างปะวะ
อือฮึ
กูมองว่าไม่จำเป็น กูอะชอบสลับสับเปลี่ยนทรีทเมนต์เพราะมันแล้วแต่บางวัน เหมือนบางวันมึงอยากได้หนัก
นึกออก
มึงก็หนัก อย่างตอนนั้นที่เคยพูดถึงโรแลนด์ เพราะว่าถ้ามึงจะใช้ทุกวันแล้วมึงใช้ทรีทเมนต์เป็นพันอะอีสัตว์เงินมึงหมดนะ
อ่ะก็ถูก
หรือบางวันอย่างเงี้ยมันจะมีมาสแบบ one minute พูดกันไปแล้ว
ก็เร็วๆเร็วๆอ่ะนั่นกูชอบเหมือนกัน
อ่ะวันนี้มาโฟกัสที่แชมพูม่วง เอาที่กูใช้จริงๆนะ อันนี้นะ
ยี่ห้ออะไรอ่ะ
รักมี
รักมีอันนี้เหมือนจะหาซื้อยากในซูเปอร์มาร์เก็ตไม่มีนะคะ
อ่ะอยากให้ดูสี อุ๊ย
มา
เลอะแล้วอัน
อุ้ยบนมือเห็นชัดเชียวค่ะ ป้ายบนมือได้ไหมคะ
จริงเหรอ มึงกวนตีนกูปะเนี่ย
ไม่
ทูมา
รักมี
ม่วงมาก ม่วง so purple the so violet
อันที่สองที่กูบอกว่ากลิ่นหอมกราบตีนคริสเตนอีส
คริสเต
แล้วก็ไปบังคับให้กูซื้อในเซฟอร่า
น
อ่ะเดี๋ยวให้ดูสีก่อน แล้วเดี๋ยวกูจะค่อยมาบอกคุณสมบัติ
ของแต่ละอัน
ออกมาเหนียวออกมาเป็นก้อน
คืออันเนี้ยมันเหนียวกว่าอันเนี้ยแบบเห็นชัดเลย
อันแรกจะมีความน้ำ อันนี้จะมีความ
ดู
เหนียว
เข้มข
ความม่วงไม่เหมือนกั้น
น
สีคนละสี
อ๋อ ลักมีจะมีความม่วงอมน้ำเงินค่ะ คริสเตนเป็นม่วงอมผสมมีความชมพูนิดนึงค่ะ เป็นสีโทน
โอเค
ร้อน โทนร้อน
อันที่สาม
ชวาร์คอป
สวัสดขอบ
อันนี้ก็คือเป็นอัน origi อยู่แล้ว
อันเนี้ยมีขายในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ
ครับ
ใครๆก็
ครับ
อันนี้ไม่มี
ใช้สีจะเหมือนคล้าย
อันแรก
คล้ายๆอันแรก
สีคล้ายอันแรกครับ
ๆกูว่า in between อันนี้อันแรก
1 2 3คล้ายมากนะจริงๆแล้ว
ต่อมาที่ Goodbye Yellow
Goodbye Yellow
Goodbye Yellow อันนี้หาซื้อได้ตามทั่วไปเช่นกันอันนี้ดูเข้มสุดเลยอันนี้
เหมือนสีดำเลยจ้า
มึงอ่ะมา
อ่ะมา
ป้ายขึ้นมาให้ดูหน่อยค่ะที่รัก
ลาก่อนสีเหลือง
โอ้โห อันสุดท้ายนี่คือเข้มแบบ
อันนี้เข้มมากมีของเราด้วย2อันนะคะอันนี้คือจอยโก้
อุ๊ย
โอ้สีดูดีจัง
มันจะเป็นม่วงเหลือบ
ทำไม
มึงมันเป็นซิลิโคน มันไม่ละลาย มึงมันเป็นลิ่มเมน มันไม่ติดมึง
ไม่ติดมันจะเป็นแบบเหมือนเป็นก้อนๆหยุ่ยๆอ่ะอันนี้คือฟาโนล่าอันนี้ก็หาซื้อยากไม่มีตามซูเปอร์อันนี้เราชอบมาก
ฟาโนล่า no yellow อีกแล้วนะคะ
ฟาโนล่าขอลอง ว้าวฟาโนล่าเหมือน Goodbye Yellow เลย
เหมือน Goodbye Yellow คล้ายๆ
เขาดูออกไหมอะมึง
เขาเจ้าเดียวกันหรือเปล่าอ่ะ
ฟาโนล่ากับ Goodbye Yellow โอ้ไม่เหมือน
ไม่เหมือ
Goodbye Yellow น้ำเงินกว่า
นมีความน้ำเงินกว่า
ใช้ออกมาแล้วต่างกันยังไงบ้าง
ต่างเหี้ย
หรอ
จนอยากทำคลิปนี้อะคือเริ่มแรกเลยเนี่ยตอนที่กูทำผมขาวมากและเทาอ๋อแล้วกูทำผมม่วงผสมผมสีเผือกและอมม่วงชอบมากที่จะเป็น
อืม
Kristen East ข้อดีก็คือผมมึงม่วงขึ้นม่วงขึ้นเรื่อยๆจนบางทีคนถามว่าผมที่กูทำอยู่คือสีอะไรมันบลอนด์ขาวม่วงจนน่ารักแบบมึงคืออันนี้ข้อดีหอมกราบตีนหอมประสาทแดก
จริง หอมจริงแมว
กา
กาบกาบจ้ะ
บ
<laughs> แต่ว่าข้อเสียคือ
คือ
ออกมาเป็นลิ่มๆคล้ายกับอันนี้เหมือนกันและ
คล้ายๆจอยโก้
อ่า
สระครั้งแรกฟองไม่มีเลยบีบทีนี่แบบเละเทะในห้องน้ำเพราะเหมือนเมนปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดอยู่เลอะเทอะแล้วก็แบบ
แล้วยิ่งเวลาฟองไม่มีเกิดอะไรขึ้นคะใช้เยอะเกิดอะไรขึ้นคะ
สระอะไรขึ้น
จน
จนกูก็เริ่มรู้สึกว่าไม่ได้แล้วกูต้องการอะไรที่มันมีฟองก็เลยค้นพบอันนี้
อืม
อันนี้คือลักมีอันแรกสุดที่เราให้ดู
อือฮึ รักมี
ก็กดให้ผมกูแบบก็ไม่ได้ส้มแต่ก็ไม่ได้เทามากจะรู้สึกเทามากทุกครั้งถ้าไปสระร้านสระผมคืออยากจะบอกนะว่าแชมพูม่วงทุกอันจริงๆถ้ามึงทิ้งไว้ 1-3 นาทีจะดีกับมึงถ้ามึงสระแล้วล้างออกอ่ะมันจะไม่ค่อย
อ๋อเหรอ
work
หมักนิดนิด
ใช่
ให้เวลาเขาทำงาน
ใช่อันนี้อ่ะฟองเยอะกว่าไม่เปลี่ยนสีผมมึงจนทุเรศทุลังไม่ติดส้มแต่แข็งแข็ง
อือฮึ ผมแข็งกระด้างขึ้น
ใช่เพราะฉะนั้นแม่ออนชอบขโมยของกูไปสระตลอดเพราะว่าเขาชอบให้ผมแข็งผมสั้นไงแม่ออน
อ๋อ
อ่า
ผมสั้น
แข็งก็จะดูเยอะไง
โอเค
เสร็จแล้วปุ๊บกูก็รู้สึกว่าเฮ้ยแข็งไปหลังๆนี่ผมเริ่มผ่านชีวิตมาเยอะ
อ่ะ อ่ะยังไม่พอใจ
เลยได้อันนี้ชอบ
ไปต่อ
ชวาชอบ
อันนี้เพราะอันเนี้ยนุ่ม
อ่ะนุ่ม
อืม
กูรู้สึกมันมีมอยเจอไรเซอร์ในนั้นและมันทำให้ผมกูนิ่มขนาดตอนสระอยู่ก็ยังรู้สึกเลยว่านิ่ม
สำหรับคนที่ไม่เคยใช้แชมพูม่วงนะคะสิ่งหนึ่งที่มันจะเกิดขึ้นมากกว่าที่เปลี่ยนแปลงเห็นได้ชัดจากแชมพูธรรมดาคือมันจะทำให้ผมเราแข็งกว่า
ใช่
แห้งกว่า
กระด้าง
กระด้างกว่า
กระด้างกว่า
กระด้างจริง
มาต่อที่อันนี้ดีกว่าซึ่งสีผมปัจจุบันกูอะคือบลอนด์
Goodbye
อ่ะฮะ
กูอยากเป็น
Yellow
Billie Eilish มากต้องบลอนด์แต่ไม่ใช่เทาอันนี้คือตอนที่กูฟอกยังไม่ลงสีอันนี้คือตอนลงสีแล้วนะคะกูอยากได้ผมสีนี้แต่อย่าส้มเกินไป
บลอนด์
อืม
อีดอกใช้อันนี้เท่านั้นแหละผมกูกลายเป็นสีเทากูอยากร้องไห้ <laughs> มึงเห็นปลายกูปะ
ไม่ใช่ คือสำหรับใครที่อยากได้เทาสีเนี้ย work นะไม่ใช่ว่าไม่ดีแต่เนี้ยไม่ได้ต้องการผมสีเทาสำหรับกูมีแค่2อันที่เคยลองอันนี้คือฟาโนล่าซื้อที่ร้านทำผมแล้วตอนนั้นนะกูทำสีออกเทาซึ่ง
ถูกค่ะ
อืม
เขาก็บอกว่าพี่ปายถ้าอยากให้มันอยู่นานอ่ะก็ต้องใช้แชมพูม่วงด้วยกูก็อะไรดีกูก็ซื้อเลยซื้อมาปุ๊บตัวนี้ชอบมากเพราะว่ามันมีฟองแล้วมันก็ไม่แห้งแต่พอมาอีกอันนึงคือซื้อจอยโก้ไม่ได้ไม่ดี้นะอันนี้ก็ซื้อตามซุปเปอร์ทั่วไปที่หาได้แต่ความนุ่มอ่ะมันไม่ได้เท่าอันนี้
จอยโก
แต่ว่าถามจริงเถอะอีลิมอย่างเงี้ยมันแตกตัวยังไงเวลาโดนน้ำ
มันคือเวลาโดนอ่ะคือกูแบบอย่างเงี้ย แล้วค่อยลงปุ๊บปุ๊บแล้วค่อยถูเว้ยแต่ความแย่ของมันก็คือว่าเวลามันเป็นลิ่มแบบเนี้ยห้องน้ำจะเลอะเทอะไปหมด
อ๋อเลอะเทอะอยู่แล้ว
แล้วเล็บก็จะเลอะเทอะไปหมดแบบเล็บอะ
บางคนใส่ถุงมือนะ
มีคำถามค่ะ
ใช่
ค่ะ
แชมพูม่วงไม่ว่าจะเป็นลิ่มหรือจะเป็นเหลวอะค่ะ ห้องน้ำเลอะหมดถูกไหมคะ
เลอะหมดจริงๆแต่ข้อดีคือตอนนั้นน่ะผมเทาเราอะมันเทานานจริงๆ
เลอะ ใช่ถ้าใครไม่ได้ใช้ยาสระผมแบบเนี้ยบอกเลยว่าแป๊บเดียวมันก็
อืม
fade นะ แล้วถ้าใครถามว่าพี่คะทำผมนี้ทำไงให้อยู่นาน
อืม
มันไม่มีอะไรนานแบบ forever หรอกมึง มันจะ fade ในแบบที่จากเข้มสุดเริ่มเป็นพาสเทล ส่วนใครที่ถามว่าพี่ได้ทำผมชมพูหรือม่วงพาสเทลทำยังไงคะ มันก็ตามกาลเวลามึงมันก็ชิวๆเนเติมบ่อย
จริงๆเนะอะเติมบ่อยนะเติมเรื่อยๆ
ใช่จริงๆปกติพวกเราก็เติมบ่อยนะมึงทำกี่เดือนครั้งนานแค่ไหน
ใช่ ก็2 เดือนครั้งเพราะว่าบางทีตอน
เออเหมือนกันเลย
fade อะเราอาจจะเกลียดเพราะกูเป็นคนชอบสีสด แต่เพื่อนเราจะเริ่มชมแล้วและคนส่วนใหญ่ในโซเชียลมีเดียก็ชอบเวลากูทำผมสีพาสเทลแต่จริงๆเปล่ามันแค่หลุดเว้ย
อืม
มันแค่เฟดออก
และกูอะใช้สีที่ไม่มีไฮโดรเจนเลย เพราะผมกูอะมันขาวมาก กูใช้แม่สีลงมึง get กันปะเพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้นคือมันก็จะแบบชมพูแบบเหมือนกล่องอะ
แม่สีคืออยู่นานมากมึง
เป๊ะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากเลือกแชมพูม่วงนะคะก็เอาตามความชื่นชอบแล้วกันรวมถึงงบประมาณในกระเป๋าด้วย
ถ้าให้เลือก favorite เลยค่ะของแต่ละคนเอามาแค่หนึ่ง
เอาของนี้แล้วกันเพราะว่าเรามีอันเดียว
มึงเชื่อปะว่ากูใช้สลับนี้
เฮ้ยแต่เราเป็นเหมือนเนะสมมติว่าช่วงที่เราทำมาใหม่มันเข้มมากใช่ปะเราก็จะใช้แชมพูธรรมดาเนี่ยแหละเพื่อให้มันเฟดลงนิดนึงแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะ
เออ
maintain มันด้วยแชมพูม่วงให้มันเทาขึ้น
ฉลาดมากอันนี้คือเรื่องที่ดี คนที่ไม่ได้ฟอก และบางทีทำสีเข้มกบ แล้วบางทีก็อยากให้รู้สึกยังมีความทองอะทำแบบปลายถูกต้องที่สุด กูมีวิธี adapt แบบนี้ด้วยนะ สมมุติว่ากูอยากใช้อันนี้มากเลย แต่ว่ามันเป็นแบบไม่ค่อยมีฟองอะเพราะฉะนั้นน้ำแรกอะกูจะใช้ยาสระผมธรรมดา ใ
อ่
อ๋อ
ห้สะอาดไปหนึ่งรอบ แล้วก็เอาอันนี้ลงซะ
า
แล้วก็แช่ๆหน่อย เอาหนังเกาหลีเข้าไปดูประมาณนี้ค่ะ
โอเค
เพราะฉะนั้นถ้าใครมีแชมพูม่วงที่ดีบอกเราได้เหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะเราจะมารีวิว เพราะ
แล้วก็อย่าลืม ถ้าคุณขอเราร้องให้ มีอะไรแปลกๆก็บอกนะ
ได้ค่ะบาย
บาย
มึงรู้ป้าจริงๆอ่ะมันมีพวก silver แชมพูกับ blue แชมพูด้วยนะ
มีอีกเยอะเลย
เพราะว่ากูอ่ะไม่ใช้ม่วงเลย กูใช้ม่วงแล้วกูไม่รอด
เขาเรียกว่า silver อย่างอันเนี้ยเขาก็เรียกว่า silver แชมพูนะ
กูใช้ blue กูใช้สีน้ำเงินแบบน้ำเงินไปกว่า
น้ำเงินทำให้เทา
ใช่น้ำเงินที่ไม่อยู่ในถาดนี้เลยอ่ะ
เฮ้ยแต่ถ้าน้ำเงินมันจะทำให้ผมเข้มปะ
ผมจะเทา น้ำเงินก็คือเทา
เออง่ายๆไปเรียนรู้แม่สีอะ
อันไหนเทาที่สุดอะอยากเอาลองไปใช้จังเลยอะค่ะ
นี้อะเอาไปลองใช้ก่อน แล้วเสร็จแล้วเอามาคืนด้วยนะ คือสระโดย Goodbye Yellow นะ ผมเรากลายเป็นสีเทาไปเลยอะจากที่เป็นสีบลอนด์นี้ แต่ด้านเนี้ยไม่ได้ติดมากเพราะว่ามันคือการฟอกแค่หนึ่งครั้งมันเลยไม่พอดี แต่ตรงปลายที่ในฟอก4ครั้งอะคือแม่งกลายเป็นสีเทาอะนี่นะคะคือ Goodbye Yellow ตอนไดเสร็จ เห็นป่าว่าตรงเนี้ยแม่งกลายเป็นเทาเลยอะคือถ้าเกิดสมมติใครที่ทำสีบลอนด์น่ะจะสระ Bye Bye Yellow น่าจะไม่เหมาะนะ แต่ถ้าใครทำสีเทาอยู่แล้วอะอันนี้ก็คือแบบ perfect